บุ๋มปนัดดายกมือไหว้ขอเงินคืน แซวเบาๆจนคนทึ่ง สุดทนแล้วไหว้ทวงเงิน เรื่องยืมเงินกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สั่นสะเทือนวงการบันเทิงอย่างมาก ดาราหลายคนออกมาโพสต์ทวงเงิน ทวงค่าตัวผ่านโซเชียล จนลูกหนี้มีอึ้งรู้สึกร้อนๆหนาวๆเลยทีเดียว โดยล่าสุดบุ๋มปนัดดาที่เผยในรายการตกมันบันเทิง 7 มกราคม 2568 ที่แม่บุ๋มตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืน ทั้งหนี้ทั้งค่าตัวยังไม่หมด พร้อมยกมือไหว้และบอกว่าคืนเงินเหอะ เราก็เห็นเธออะไปต่างประเทศนะ คนในวงการเนี่ย หนูเห็นพี่ไปต่างประเทศไปใช้ชีวิตนะ ทั้งกลางวันกลางคืนนะพี่ พี่มีรอยยิ้มกลับมาแล้ว พี่คืนเงินหนูเถอะ ถามว่ารุ่นพี่มีมงไหม แม่บุ๋มนิ่ง และบอกว่าอย่าให้มันแคบขนาดนั้น พิธีกรกล่าวต่อว่า นี่ไม่ตอบแสดงว่าตอบแล้วนะ